สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง พบพี่น้องทั้งช่องบ่าวเดียฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ เมียฝรั่งว่างงานนางว่าเวกับแม่ลีละค่ะ ฉายานั่นนะคะพี่น้องค่ะ เอาภาพพี่น้องมาเกาะติดสถานการณ์ทุกที่ทุกเวลา 1 วันพันเรื่องราว 1 วันพันเหตุการณ์เนาะพี่น้องเนาะ เอาก็ว่ากันไปนั่นน่ะค่ะ ขาใส่ใจ อย่าสิว่าขาเผือก อย่าสิว่าขาสอเสือใส่เกือก ให้เป็นว่าขาใส่ใจ ทุกเรื่องราวเป็นพิเศษว่าจังซั่นก็แล้วกันนั่นน่ะนะคะพี่น้องคะ หรือผู้ใดอยากจะบอกว่ารู้แต่เรื่องผู้อื่น เรื่องผู้อื่นน่ะฮู้ดี ยกเว้นเรื่องเจ้าของก็อย่าว่าเด้อ เดี๋ยวกูตีแข้วเอา นั่นนะคะพี่น้องคะ ก็ตามติดกันหน่อยค่ะ เพราะว่ามันเป็นข่าวเป็นประเด็นที่ขาใส่ใจอย่างหมอแม่ก็บ่ลดละนั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เห็นอีหยังก็โอ้ เห็นแล้วคันบ่ได้เว้าก็สิเป็นปวดเป็นไข้เป็นไอเป็นโตฮ้อนสิเอละแน่นั่นล่ะ ทำเรื่องราวต่างๆ นี่มันก็เป็นกระแส เฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้ มันก็เป็นกระแสให้คนเขาติดตาม ให้คนเขาเว้า ให้คนเขาว่านั่นแหละพี่น้อง อันนี้ก็บ่ว่ากันนะพี่น้องนะ อันนี้ก็คือเรื่องราวนี่คือกัน เป็นการติดกระแส เป็นการที่ใส่ใจนะคะพี่น้องคะ ประกาศ เห็นเพิ่นเฮ็ดก็เฮ็ดนำเพิ่นก็ว่ากันไป มันสิอยากชนะเอาอันนั้นเอานี่ มันบ่มีไผว่าดอกเอาชนะนั่นนะ แต่ว่าการที่เฮ็ดแบบนั้นเฮ็ดแบบนี้แล้วได้บุคลากรมาร่วมเดินทาง แต่ว่าสิมีงานให้เขา งานกับเจ้าของก็ยังบ่มีอยู่แล้ว มันสิเป็นไปได้บ่ ประกาศกับพี่น้องค่ะ เพิ่นมีการประกาศรับสมัครตั้งแต่เริ่มต้นหลายอาทิตย์ก่อน ก็มีการรับสมัครนักร้อง มีการรับสมัครแดนซ์เข้ามาเพื่อที่จะประดับวงการของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการที่เอามาเพิ่มมาเติม ไผบ่เข้าตากรรมการในคนเก่ากูตีแข้วไล่ออก เอาคนใหม่เข้ามาประมาณนั้นนั่นน่ะนะคะ คันไผบ่ฟังกูก็บ่สามารถที่จะร่วมเดินทางได้ อาจจะมีการรับเข้ามา บ่ว่าจะเป็นนักร้อง บ่ว่าจะเป็นแดนซ์ บ่ว่าจะเป็นอะไร ซึ่งตะกี้ก็ไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาก็ประกาศรับแดนซ์เข้ามานั่นแหละค่ะพี่น้องคะ เห็นพยาบาลเฮ็ดก็เฮ็ดนำพยาบาลหรือเปล่า หลายคนก็บอกมาเป็นแบบนั้น แต่ว่ามันก็บ่สำคัญดอกตรงนั้นว่า อันผู้นั้นเฮ็ดผู้นี้เฮ็ด มีการประกาศเข้ามาเพื่อจะร่วมเดินทาง เพื่อที่จะแยกสาขาไปแยกวงสองวงสามกันก็ว่ากันไป แล้วก็ในเมืองไทยอาจจะไม่รุ่ง ต้องการที่จะออกไปเอาดีทางโกอินเตอร์ก็ว่ากันไป ก็บ่ว่ากันนั่นแหละค่ะพี่น้องขา แต่แม่ก็อยากถามจังซี่ว่า อันนี้ก็ขาใส่ใจจังซั่นก็แล้วกัน อันเก่า อันงานก็บ่มี หรือไม่ก็อันบักผัวรุ่นลูกนั่นก็สิบอกค่ะ ตามความเป็นจริงบักหล้านั่นก็ อันลำพังวงก็บ่มีอยู่แล้วนั่นน่ะนะคะพี่น้องขา หลายคนก็บอกว่างานอันเก่าก็บ่มี งานช่องก็บ่มี ตอนนี้ก็คือมีการเกาะเมียกินไปวันๆ มันก็เป็นตาเกาะอยู่หรอก อันนี้ก็อันบักหล้าบ่ผิดจังซี่แล้วกันนั่นนะคะ เพราะว่าอีหยังบักหล้าบ่ผิดดอก แต่ว่าเอากูรวยจะทำไมล่ะ เพราะว่ากูเมียรวย เฮ็ดให้มันเมื่อย เฮ็ดอีหยังนู่นนี่นั่นก็มีการว่ากัน ตลอดนั่นแหละค่ะพี่น้องคะ วันๆ ก็คือเกาะกินสบายๆ ชิวๆ เป็นพ่อเลี้ยงที่แสนดีก็ว่ากันไปนั่นนะคะพี่น้องคะ แต่อันหนึ่งค่ะ ในสิ่งที่โอเคมีแต่การทำโปรเจกต์ สร้างโปรเจกต์ เดี๋ยวก็สิมีโปรเจกต์ต่อไปนั่นล่ะ แต่ก่อนก็เป็นการที่สอบถาม หรือไม่ก็เป็นพิธีกร ถามมาต่อไป โปรเจกต์นั้นก็เกิดขึ้นมา โปรเจกต์ต่อมาก็สิโปรเจกต์ทำสตูดิโอ โปรเจกต์ต่อมาก็สิเป็นการโปรเจกต์แยกสาขา มีการออดิชั่นนักร้องนักแสดง นำศิลปิน แดนซงแดนเซอร์มาเพื่อที่จะขยายสาขาเป็นสองสาม ถามในทอสาขาที่หนึ่ง เพราะว่าของโตอันของโตบักหล้าเอง เอาเสียแล้วกัน ของโตสาวเฒ่านี่เอง ที่มันเบิดกระแสแล้ว มันสิประกาศรับมาสิมีเงินจ้างเขาบ่ล่ะ งานก็มีการยกเลิกเป็นท่อนๆ เป็นระยะระยะแบบนั้น รับเขามาก็รับเขามาอยู่ ผู้ใดสิหลงเข้าไปก็ว่ากันไป มันบ่มีงานให้เขาเฮ็ด สิเอาเงินไสจ้างเขา เอาสิแล้วกัน เพราะว่าช่วงนี้ก็ เอา ไม่รู้นะ งานวงกูก็ไม่มี งานทางช่องที่มีการผ่าน โอ้ กูประกวดอันดับหนึ่งของช่องนั้นมานะมึง งานช่องเขาก็บ่มีให้ เพราะว่าอะไร โลกส่วนตัวสูงก็สิเป็นประมาณนั้นล่ะ เท่าที่ได้ยินข่าวมานั่นน่ะนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือบ่ว่าจะเป็นงานทั้งวงทั้งผัว งานวงทั้งเมีย มันก็สิบ่นี่ แต่ว่าก็ยังว่ามันบุญวาสนามี เพราะว่าเงินเก่าผัวหลายอยู่ เงินเก่าผัวเขาหลายอยู่ ก็จอบก็ซ่องก็เอา ก็ตักตวงเอา ก็บ่เอาตอนนี้ก็สิเอาตอนใด ก็เข้าใจบักหล้าอยู่นั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ สิเฮ็ดไปเฮ็ดหยัง ข้อยมีเมียรวยก็ว่ากันไป เอาแบบเต็มๆ โลด บ่ต้องปิดต้องบัง งานก็บ่มี นู่นก็บ่มี แต่ว่าเกาะเมียกินไปเที่ยวกับเมียไปเรื่อยๆ เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว เอ้ย เป็นพ่อเลี้ยงแสนดีก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะ อันนั้นก็บ่ติบักหล้าเด้ บ่ติบักหล้าเด้พี่น้องคะ กอบโกยเอา ในโอกาสไม่ใช่บุญวาสนาบักหล้ามาแล้วล่ะ เพราะว่าอิหยังสาวเฒ่ามันมักมันหลง ตอนนี้ก็เอาอะไรก็ได้ โกยอะไรก็ได้ ช่วงที่มันหลงนั่นล่ะ เอาเข้าไปเด้อ อันนี้ก็เห็นใจบักหล้ากะปรบมืออยู่ฟังบักหล้าอยู่ เอาให้มันจับ เอาให้มันคักๆ บัดท่านี้พอคักไปคักมาแล้วจั่งว่า เซกู๊ดบายก็ว่ากันไปนั่นน่ะนะคะ ชาวเกาะสบายๆ ชิวๆ ก็กินเข้าไป เอาเข้าไป ได้เท่าที่ต้องการ เอาทั้งครอบทั้งครัวมา เสร็จแล้วก็อีสาวเฒ่าใหม่ๆ นี่ เอาอกเอาใจมันจักหน่อย มันก็สิ โอ้ย สายเปย์ให้ทุกอย่าง ทั้งเบิดทั้งครอบทั้งครัวพุ้นละบักหล้า อันนี้ก็บักหล้ากะ ยายก็เห็นนำดีนำอยู่จั่งซั้นก็แล้วกันนั่นนะคะ แต่ที่สำคัญก็คือ คนที่อยู่วงเก่า คนที่เป็นวงของอันบักหล้านั่นนะ มีงานมีการ บ่มีงานบ่มีการก็อยู่ได้ดอก เพราะว่าได้สะใภ้รวย ได้แม่ยกแม่เย้า หรือไม่ก็ได้เมียรวยว่ากันไปนั่นน่ะนะคะพี่น้องค่ะ ก็ยินดีนำบักหล้านั่นล่ะ แต่ที่แน่ๆ ก็คือ อันคนที่อยู่วงเก่าเขาสิมีอยู่มีกิน เขาสิเอาตัวรอด เขาสิรอดได้บ่ล่ะ เหตุการณ์ที่แยกสาขาสอง และแยกเอาผู้นั้นผู้นี้มาเพิ่มมาเติม อันเพื่อที่จะเอาชนะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั่นหรือเปล่า เขาพาออดิชั่น กูก็สิออดิชั่นใหม่คือกันนั่นล่ะ วงเจ้าของวงหนึ่งให้มันรอดบ่ล่ะอีหล่าอีนางนั่นนะสาวเฒ่า อันนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะพี่น้องเนาะ คันแข้วกันบ่ได้เว้าก็สิแอะละแน่กับแม่นี่ล่ะ ขอบคุณที่ติดตามจนจบนะคะ สวัสดีค่ะ